กลุ่มทีมนมัสการนะคะที่เราร่วมกันก่อก่อผลดีให้กับห้องชุมชนพระพรให้เต็มเต็มเหมือนกับ หลายๆคนก็ชื่นชมยินดีนะคะกับห้องนี้ว่าทำได้ยังไงในเวลาสั้นๆนะคะแล้วสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนเหมือนกับเราได้เอ่อ ทำ เหมือนเหมือนกับทำในคริสตจักรเลยก็คือมีการนมัสการอธิษฐานแบ่งปันแล้วก็มีการอธิษฐานกันและกันนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพระเจ้าก็ได้รับเกียรติในเช้าวันนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะตัวข้าพเจ้าเองนะคะก็ วันนี้ก็รับหน้าที่แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าซึ่งจะเอามาเป็นพระพร ข้าพเจ้าก็เมื่อเช้าก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็ เราก็มานึกถึงเรื่องของการ อธิษฐานในตอนเช้าเนาะ ซึ่งถ้าเรา <coughs> ซึ่งถ้าเราเนี่ย อ่านพระวจนะเราจะเห็นว่า องค์พระเยซูก็อธิษฐานแต่เช้า ตื่นแต่เช้าก็ขึ้นเขาไปละออกกำลังกายไปด้วย กษัตริย์ดาวิดก็อธิษฐานแต่เช้าวันนี้ข้าพเจ้าก็เลยยกทั้งเอ่อพระคัมภีร์เดิมโดยนำตัวอย่างของกษัตริย์ดาวิดในการอธิษฐานแล้วก็ของพระเยซูในพระคัมภีร์ใหม่นะคะซึ่งมีบริบทนะคะเอ่อทั้งหมดด้วยกันเนี่ยนะคะข้าพเจ้ายกมาสามพระวจนะนะคะในเช้าวันนี้นะคะค่ะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งในการที่เราได้เข้าเฝ้าถวายเกียรติแด่พระองค์และอธิษฐานวิงวอนขอบคุณพระองค์ในเช้าของวันใหม่ในทุกๆวัน ให้เราได้รู้ว่าการอธิษฐานในแต่ละเช้านั้นมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เป็นการเสริมกำลังแรงกายให้กับเราทั้งหลายได้เข้าสู่การดำเนินชีวิตแต่ละวันก้าวต่อก้าวกับพระองค์ขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ที่เราจะได้รับสติปัญญาได้รับการสัมพันธ์ความสำเร็จและ ประทานความเข้มแข็งให้กับเราทั้งหลายเราจึงร่วมใจกันอธิษฐานทูลขอในเช้าของวันใหม่ด้วยการอธิษฐานเพื่อเสริมกำลังขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนนะคะวันนี้ข้าพเจ้าใช้หัวข้อว่า อธิษฐานยามเช้าเพื่อเสริมกำลัง นะคะพระธรรมที่ข้าพเจ้าใช้มีสามพระธรรมนะคะคือมาระโกบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้าสดุดีแปด สดุดีบทที่ห้าข้อสามและสดุดีแปดสิบแปดข้อสิบสามเรียนเชิญน้องเจี๊ยบอ่านให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ได้ยินเสียงเจี๊ยบใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะได้ยิน
นะพี่หงจะสไลด์นิดนึง
มาระโกบทที่หนึ่งข้อสามห้า สดุดีห้าสามแล้วก็สดุดีแปดสิบแปดข้อสิบสาม
ขอบคุณพระเจ้าค่ะสวัสดีพี่หงและก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะมาระโกบทที่หนึ่งข้อความสามสิบห้าได้บันทึกว่าครั้นเวลาเช้ามืดพระองค์ได้ทรงลุกขึ้น เสด็จออกไปยังที่เปลี่ยวและทรงอธิษฐานที่นั่น ในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าข้อความที่สามได้กล่าวบันทึกว่าข้าแต่พระเจ้าในเวลาเช้า พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ซึ่งข้าพระองค์เตรียมถวายเครื่องสักการะบูชาแด่พระองค์และเฝ้าคอยดูอยู่ พระธรรมสดุดีบทที่แปดสิบแปดข้อความที่สิบสามได้กล่าวบันทึกว่าข้าแต่พระเจ้า แต่ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ในเวลาเช้าคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขึ้นไปหาพระองค์เอเมนขอบคุณพระเจ้าเอเมนค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะเราจะสังเกตที่ข้าพเจ้าเอา เอาพระธรรมนะคะที่การอธิษฐานเนี่ยของพระเยซูกับกษัตริย์ดาวิดนะคะซึ่งกษัตริย์ดาวิดเนี่ยเราก็รู้ว่าเอ่อกษัตริย์ดาวิดเนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่นะคะเอ่อทรงเอ่อมีการรบที่ไหนก็ชนะที่นั่นแต่สิ่งหนึ่งที่แม้แต่พระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้าแต่เมื่อลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระองค์ก็ทำหน้าที่ของพระองค์คือการอธิษฐาน นะคะเราดูตัวอย่างขององค์พระเยซูก่อนว่าท่านอธิษฐานเนี่ยถามว่าภารกิจของท่านแต่ละวันแต่ละวันในช่วงสามปีครึ่งอ่ะท่านทำไม่เคยขาดตลอดทั้งวันไม่เคยหยุดพัก แต่ทำไมท่านต้องตื่นแต่เช้ามืดคำว่าเช้ามืดนี่แสดงว่าอ่ะถ้าบ้านเราก็น่าจะสักตีสี่ตีห้าอะไรประมาณนี้ตีสามตีสามบางคนก็ยังไม่ตื่นนะก็อ่ะเอาตีห้ากันแล้วกันนะคะหัวรุ่งแหละ พระองค์จะลุกขึ้นแล้วก็ขึ้นไปยังเขาไปอธิษฐานบนภูเขาที่เปลี่ยว นะคะแล้วก็อธิษฐาน นะคะแล้วก็อธิษฐาน ส่วนกษัตริย์ดาวิดเนี่ยกษัตริย์ดาวิดเนี่ยบอกเลยว่าเพราะกษัตริย์ดาวิดนี่ทนทุกข์มาก ทนทุกข์ทรมานในในในส่วนที่กษัตริย์ดาวิดคือ เรารู้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งกษัตริย์ซาอูลเนี่ยซึ่งกษัตริย์ดาวิดเนี่ยโอ้โหเทิดทูนบูชาแล้วก็ไม่กล้าแตะต้องทั้งๆที่กษัตริย์ซาอูลเนี่ยเป็นคนที่ ร้ายมาก แต่ทำไมทำไมทำไมกษัตริย์ดาวิดไม่กล้าแตะเพราะกษัตริย์ซาอูลเป็นผู้ที่พระเจ้าเจิมตั้งเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น กษัตริย์ดาวิดก็เลยทำหน้าที่อย่างเดียวคือการอธิษฐาน การอธิษฐานเช้าของกษัตริย์ดาวิดเนี่ยนะคะให้เป็นเครื่องบูชาเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นความหมายของการอธิษฐานนี่มันคือการเตรียมตัวถวายสักการะบูชาด้วยนะคะการอธิษฐานนี่คือการที่เอา สวรรค์เอาแผ่นดินขึ้นสู่สวรรค์นะการอธิษฐานเอาแผ่นดินคือ ที่อยู่ในโลกนี้นะคะลอยขึ้นไปบนสวรรค์แต่ถ้าการนมัสการก็คือการดึงสวรรค์ลงมาอยู่ในโลกมนุษย์นะคะจะต่างกันนะแต่ทั้งสองอย่างต้องทำไปพร้อมกันนะคะเพราะฉะนั้นกษัตริย์ดาวิดก็อธิษฐานตอนเช้านะคะในสดุดีเอ่อบทที่ห้าข้อสามบอกว่าเพื่ออะไรคะเพื่อเตรียมถวายเครื่องสักการะบูชาแล้วก็ไม่ได้ว่าไปตั้งตารอคอยว่าเอ้ยต้องวันนี้พรุ่งนี้เปล่ากษัตริย์ดาวิดก็ทำไมคะรอคอยอยู่เห็นไหมคำอธิษฐานนี้กษัตริย์ดาวิดรอคอยนะคะพอในแปดสิบแปดนะคะกษัตริย์ดาวิดก็บอกว่าคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขึ้นไปหาพระองค์เห็นไหมคะนั่นแสดงว่ากษัตริย์ดาวิดมั่นใจแล้วว่าเมื่อคำอธิษฐานของที่กษัตริย์ดาวิดร้องทูลเนี่ยต้องขึ้นไปถึงพระพระบิดาแน่นอนเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่ ผู้เผยพระวจนะใหญ่กับพระเยซูผู้เป็นพระเจ้าอธิษฐานในเวลาเดียวกันคือเวลาเช้าเพราะนั้นพวกเราทำกันถูกต้องแล้วนะคะที่เราเดินในการเอ่อของ การอธิษฐานอย่างถูกต้องคืออธิษฐานเวลาเช้านี้เรามาดูว่าแล้วเราจะอธิษฐานอะไรกันบ้าง หลายคนก็ไม่รู้จะอธิษฐานอะไรหรือบางคนก็อธิษฐานแบบเดิมๆเอ่อขาดเงินก็ขอเงินขาดนู่นก็ขอขอลูกเป็นลูกผู้ขอนะคะขออย่างเดียว แต่นะคะเรามาดูว่าผู้ที่อธิษฐานนะคะสิ่งที่เขาอธิษฐานวันนี้ก็ข้าพเจ้าก็จับประเด็นมาสามหัวข้อว่าเขาอธิษฐานขออะไรกันบ้าง นะคะ ในหนึ่งพงกษัตริย์บทที่สามข้อเก้านะคะหนึ่งพงกษัตริย์บทที่สามข้อเก้าดูนะคะคำอธิษฐานน่ะเราขออะไรเราอธิษฐานอย่างไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งเลยนะคะ กษัตริย์ซาโลมอน อธิษฐานอะไรคะขอสติปัญญา ในการดำเนินชีวิตและการปกครองในการบริหารงาน กษัตริย์ดาวิดเออโทษนะกษัตริย์ซาโลมอน ในพระธรรมหนึ่งพงกษัตริย์บทที่สามข้อเก้า แต่ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องราวอันนี้ต้องอ่านตั้งแต่บทที่สามตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยนะแต่วันนี้ข้าพเจ้ายกมาในข้อที่เก้าบอกว่าฉันฉะนั้นขอพระองค์ประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์นี่คือกษัตริย์ซาโลมอนนะอธิษฐานเพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์เพื่อจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างดีกับชั่วได้เพราะใครสามารถวินิจฉัยประชากรมากมายนี้ของพระองค์ได้เห็นไหมคะนี่กษัตริย์ เอ่อคือพระเจ้าเนี่ยนะคะบอกกับกษัตริย์ซาโลมอนว่านะคะเอ่อให้อะไรคะ ให้ ในในในข้อที่ในข้อที่ห้าพระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ซาโลมอนที่เมืองกิเบโอนเป็นพระสุบินเห็นไหมคะ ไปเวลากลางคืนพระเจ้าตรัสว่าเจ้าอยากได้สิ่งใดเจ้าก็จงขอเถิดนี่คือพระเจ้ามาสุบิเอ่อมาเข้านิมิตฝันให้กับกษัตริย์โซโลมอนว่าเจ้าอยากได้สิ่งใดเจ้าก็ขอเถิด กษัตริย์โซโลมอนไม่ได้ขออย่างอื่นเลย ทูลขอสติปัญญา เพื่ออะไรคะเพื่อจะมาวินิจฉัยเพื่อการปกครองเพราะกษัตริย์โซโลมอนได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์อะนะคะเอ่อเพื่อวินิจฉัยประชากรของพระองค์เห็นไหมคือการตัดสินพิพากษาให้อย่างถูกต้องด้วยความยุติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราควรจะทำในการอธิษฐานยามเช้ามืดก็คืออธิษฐานขอสติปัญญาค่ะเหมือนกษัตริย์โซโลมอนนะคะการได้มีสติปัญญานั้นเห็นไหมคะสติปัญญากษัตริย์โซโลมอนบอกอะไรเพื่อวินิจฉัยประชากรของพระองค์ กษัตริย์โซโลมอนวินิจฉัยประชากรแต่สำหรับเราคือผู้รับใช้เราจะวินิจฉัยนะคะแต่ละคนว่านะคะในเบื้องลึกของเขาเป็นอย่างไร เหมือนเราเป็นหมอเนาะเราต้องรู้ว่าคนแต่ละคนนั้น มีโรคอะไรอยู่ข้างในป่วยได้โรคอะไรหมอจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราจะให้สติปัญญาเรารู้ว่าคนเนี้ยเราจะพูดอย่างไรจึงจะเพาะหูเขาคนนี้เราจะกระทำอย่างไรจึงจะเหมาะกับเขานั่นคือสิ่งที่กษัตริย์โซโลมอนเป็นนะคะแล้วก็สามารถจะแยกแยะได้ว่าไอ้ความดีกับความชั่วหลายคนเนี่ยนะคะเอาความดีมาเคลือบเป็นน้ำตาลหวานเจี๊ยบ นะคะแต่ข้างในอ่ะพอเคาะไอ้ความหวานหายไปมันกลายเป็นความชั่วซึ่งอันนี้ก็น่ากลัวแต่พระเจ้ากำลังให้เราวินิจฉัยได้สติปัญญาที่มาจากเบื้องบนเห็นไหมคะเพราะใครสามารถวินิจฉัย ไม่มีใครวินิจฉัยเราไม่สามารถวินิจฉัยคนเหล่านั้นด้วยตัวของเราเองแต่เราขอสติปัญญาที่มาจากพระองค์เพื่อที่เราจะนะคะวินิจฉัยใช้คำพูดที่ดีนะคะนี่คือสิ่งที่กษัตริย์โซโลมอนทูลขอต่อพระเจ้า เราก็จะทำเหมือนกันนะคะเช้าขึ้นมาเรายังไม่รู้จะอันดับแรกนะคะ ขอสติปัญญาค่ะขอสติปัญญาในการดำเนินชีวิตและการนะคะที่เราจะอยู่ร่วมกันกับพี่น้องของเราให้อยู่กันอย่างมีสันติสุขนะคะเพราะฉะนั้นให้พระเจ้าประทานนะคะให้พระเจ้าประทานสติปัญญากับพี่น้องของเราทุกคนในห้องชุมชนพระพรสี่สิบกว่าท่านในวันนี้นะคะ หัวข้อที่สองที่ ข้าพเจ้าบอกว่าอยากให้พี่น้องอธิษฐานในตอนเช้าของเราเพื่อการดำเนินชีวิตในเช้าของเราเนี่ยก่อนที่เราจะออกไปทำมาหากิน เอ่อคุณสุภาษิตเนี่ยนะคะได้ทำพระคำนะคะก่อนที่นกกาจะออกไปหากินนะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือการอธิษฐานก่อนออกไปไหนๆก็ตาม นะคะขึ้นรถจับพวงมาลัยอธิษฐานค่ะนะคะก่อนจะไปที่ตรงไหนไปอยู่ตรงไหนอธิษฐานนะคะด้วยความยำเกรงสิ่งแรกที่เราต้องทำคือการสารภาพบาป นะคะในพระธรรมเนหมีนะคะเนหมีบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดเรารู้ว่าเนหมีเนี่ยนะคะเป็นเอ่ออะไรอ่ะ เป็นผู้เชิญถ้วยนะคะเป็นผู้เชิญถ้วยเสวยของพระราชาซึ่งอยู่ในเปอร์เซียนะคะซึ่งตอนนั้นก็เหมือนเรายังเป็นทาสอยู่เนาะเนหมีก็เหมือนกันนี่เนหมีเนี่ยอยากจะกลับนะคะไปบ้านเมืองของตัวเองเพราะว่ารู้ว่าโอ้โหที่บ้านนั้นนะคะเยรูซาเล็มนั้นมันปรักหักพังก็อยากจะไปนะคะไปซ่อมไปเสริมไปช่วยกันทำ ก็เลยทูลขอ ขอกษัตริย์ นะคะของเปอร์เซียซึ่งถ้าถ้าไม่เป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์แล้วเขาก็จะต้องถูกฆ่าตาย ถามว่าเนหมีกลัวไหมกลัวค่ะกลัวนะคะ ในเอ่อเราดูในข้อบทที่หนึ่งข้อที่ห้านะคะ กษัตริย์เอ่อเนหมีพูดว่าข้าพเจ้าทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และ น่ายำเกรง ผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงต่อผู้ที่รักพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ขอพระองค์เงี่ยพระกรรณฟังและ ลืมพระเนตรดูเพื่อจะทรงฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์ เห็นไหมคะซึ่งณบัดนี้ข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อประชาชนอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ข้าพระองค์สารภาพบาปเห็นไหมคะก เนหมีก่อนที่จะอธิษฐานขอสารภาพบาปก่อนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคำอธิษฐานตอนเช้าเรายังรู้ว่าเอ้ย เรายังมีบาปไหมก็อธิษฐานแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วการสารภาพบาปเนี่ยควรจะทำก่อนเข้านอนนะคะควรจะอธิษฐานก่อนเข้านอนเพราะตลอดทั้งวันในเช้าวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราไปทำผิดอะไรบ้างนะคะแต่วันนี้เอ่อเนหมีก็อธิษฐานสารภาพบาปเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะในข้าพเจ้าเนี่ยใช้เนหมีบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดที่กล่าวว่าข้าพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย เอ่อเนหมีกำลังพูดกับพระเจ้าโปรดเงียบพระกันฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์เห็นไหมคะและคำอธิษฐานของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ผู้ปิติยินดีจะยำเกรงพระนามของพระองค์ขอประทานความสำเร็จ แก่ผู้รับใช้ของพระองค์ในวันนี้และขอให้ได้รับ ความกรุณาจากพระราชาเห็นไหมคะเพราะว่าเนหะมีกลัวว่าพระราชาจะไม่อนุญาตและจะตัดหัวด้วยความกริ้ว เช่นเดียวกันในหัวข้อนี้เราจะอธิษฐานอะไรในตอนเช้านะคะก่อนที่เราจะออกไปทำมาหากินนะคะให้เราอธิษฐานขอให้เราอะนะคะมีความสัมพันธ์กับคนในที่ทำงานนะคะในครอบครัวนะคะกับคนที่เราพูดคุยด้วยให้ปากของเราเป็นพระพรนะคะแล้วก็เข้าใจนะคะและให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะเกิดความสำเร็จ เห็นไหมคะเราอธิษฐานขอขอให้เราผูกสัมพันธ์กับคนที่เราไปพบคนที่เราไปหาในที่ทำงานในที่เอ่อทุกที่ที่เราไปในครอบครัวให้ทุกอย่างสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ เพราะฉะนั้นเนหะมีขอเราก็ขอเหมือนเนหะมีค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่อันนี้หลายคนอาจจะบอกว่ามีอย่างอื่นข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าไปไปนั่นแต่อันนี้ข้าพเจ้าเอาเอาส่วนที่ข้าพเจ้าได้ทำจริงๆนะก็คืออธิษฐานขอสติปัญญาในเช้าของวันใหม่แล้วก็อธิษฐานขอความสำเร็จในการพูดคุยเนี่ยข้าพเจ้าจะขอมากเลยคือขอการที่เราได้เผยแล้วก็เข้าใจร่วมกับธรรมิกชนทุกคนในความลึกความกว้างความยาวของ พระวจนะนะคะก็เนหะมีก็ทำเช่นนี้เหมือนกันนะคะในข้อที่สามค่ะที่เราจะขอนะคะ สิ่งนี้ต้องบอกกันนะคะพระเจ้าเนี่ยอันนี้ข้าพเจ้าเอากับสิ่งที่ข้าพเจ้านะคะได้ทำได้มาแบ่งปันมาแชร์ให้พวกท่านฟังนะคะ ในส่วนที่สามเนี่ย ข้าพเจ้าจะขออะไรนะคะข้าพเจ้าจะอธิษฐานขอในตอนเช้าเลยขอสุขภาพค่ะ นะคะขอสุขภาพขอทั้งกายใจและจิตวิญญาณให้เราเนี่ยได้เติบโตและแข็งแรงขึ้น นะคะในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สามข้อห้านะคะเอเฟซัสบทที่สามข้อห้าเนี่ยนะคะเป็นการหัวข้อเขียนว่าซาบซึ้งในความรักของพระเจ้านะคะแต่ข้าพเจ้าเนี่ยยกมาข้อเดียวก็คือข้อสิบห้า ในนี้บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าข้าพเจ้าทูลขอให้ประทานความเข้มแข็ง ในจิตใจด้วยฤทธานุภาพที่มาทางพระวิญญาณของพระองค์แก่พวกท่านตามพระสิริอันอุดมของพระ ข้าพเจ้าจะขอบทนี้ตอนเช้านะคะเพื่ออะไร ข้าพเจ้าจะต้องการมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ต้องการที่จะเป็นภาระอาใครเพราะฉะนั้นความเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะมันจะแพ้ในการคำอธิษฐานของเรานะคะหลายคนบอกว่าเรายังโอ้เป็นโน่นเป็นนี่ปวดเข่าปวดแข้งปวดขาขอบคุณพระเจ้าค่ะข้าลูกขอประทานความเข้มแข็งทางฝ่ายร่างกายนะคะทุกส่วนร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ภายในและภายนอกอวัยวะปอดตับม้ามไตหัวใจนะคะลำไส้หลอดเลือดทุกอย่างขอพระเจ้าประทานความเข้มแข็งและเป็นของดีที่สุดอันไหนที่บกพร่องอันไหนที่ไม่ดีขอพระเจ้าเปลี่ยนเลยถ้าอันไหนไม่ดีขอพระองค์ทรงเปลี่ยนให้กับลูกเป็นใหม่สดเสมอ นี่ข้าพเจ้าอธิษฐานอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราอธิษฐานขอสุขภาพทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณให้เราเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันด้วยอะไรคะด้วยพระคุณของพระเจ้า นะคะไม่มีสิ่งอื่นใดที่เราทำไม่ได้เราอาจจะทำไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้ทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะเพราะนั้นวันนี้ข้าพเจ้าสรุปนะคะข้าพเจ้าได้เอาคำอธิษฐานของพระเยซูนะคะกับกษัตริย์ดาวิดซึ่งเป็นคำอธิษฐานเอ่อตรงนั้นยกว่าให้รู้ว่าเวลาไหนที่ ที่คนดังอ่ะคนดังก็แล้วกันนะใช้คำว่าคนดังแล้วกันนะอย่างพระเยซูก็ถือเป็นพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์กษัตริย์ดาวิดก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในพระวจนะของพระเจ้าจะเรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักกษัตริย์ดาวิดเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นทำไมเขาจึงต้องอธิษฐานเช้าๆนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้มันเติมพลังเราไงเติมพลังให้เรารู้สึกโอ้ตื่นขึ้นมาปุ๊บเรารับกำลังใหม่ทันทีเลยเพราะฉะนั้นสามหัวข้อนะคะที่ข้าพเจ้าฝากให้พี่น้องนะคะหรือจะเอาไปใช้หรือไม่ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่สำหรับข้าพเจ้าบอกว่านี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าปฏิบัติอยู่ก็คือหนึ่งขอสติปัญญาสอง เอ่อขอความสัมพันธ์นะคะในเอ่อเพื่อนพี่น้องในห้องในห้องชุมชนพระพรในครอบครัวนะคะเอ่อให้เราเข้าใจกันพูดด้วยภาษาเดียวกันโดยมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นเครื่องเชื่อมโยงแล้วก็นะคะเอ่อให้เกิดความสำเร็จนะคะเพราะนั้นเราจะต้องไปประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็อธิษฐานบทนี้เลยค่ะนะคะแล้วสุดท้ายนะคะการขอของข้าพเจ้าก็คือขอสุขภาพนะคะขอพลังที่มาจากพระองค์ขอความเข้มแข็งที่มาจากพระองค์นะคะเพราะนั้นข้าพเจ้าฝากทั้งสามหัวข้อนี้ในคำอธิษฐานแต่เช้านะคะทุกวันเพื่อเพื่อเป็นการที่เราจะเสริมสร้างพลังของเราให้เข้มแข็งและยืนหยัดงานรับใช้ของพระเจ้าจะ เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ค่ะขอบคุณพระองค์นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนทั้งสี่สิบสองคนฮาเลลูยา